เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์1สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ภายใต้การบังคับบัญชาของนายฉลาดสายโยธาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1วันนี้เครือข่ายเมืองสุรินทร์1ขอนำเสนอผลการดำเนินงานในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ภายใต้การบริหารงานของนายพงษ์พันธ์ พันพงศ์ประธานเครือข่ายเมืองสุรินทร์1พร้อมด้วยคณะกรรมการการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์1ประกอบด้วยตำบลสลักได ตำบลนอกเมือง ตำบลคอโค และตำบลตระแสง มีโรงเรียนทั้งหมด 19 โรงเรียน เครือข่ายเมืองสุรินทร์1ได้ดำเนินงานตามนโยบาย 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุขดังนี้ ลดภาระงานหรือลดการบ้านของนักเรียนทั้งที่บ้านและนอกห้องเรียน โดยคุณครูไม่สั่งการบ้านเกินความจำเป็น ลดการสอนในห้องเรียน ลดการประเมินด้วยการใช้ข้อสอบ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนในเครือข่าย มีบรรยากาศที่ดี และมีความสุขในการจัดการเรียนการสอน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET RT NT และพิซซ่า มีการสร้างความตระหนักรู้เรื่องพิซซ่า และขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพ ส่งเสริมแนวคิดวิธีการยกระดับสู่ห้องเรียนอย่างจริงจัง ส่งผลให้การทดสอบระดับคุณภาพพิซซ่าของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบ้านตะแสง โรงเรียนบ้านตะตึงทะไง และโรงเรียนบ้านดงมัน มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการกระตุ้นการเรียนรู้เชิงรุกด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการได้ลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อยกระดับคุณภาพการทดสอบ O-NET RT และ NT ส่งผลให้เครือข่ายมีผลการทดสอบอยู่ในระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา การดำเนินงานสุขาดีมีความสุข เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์1มีการดำเนินงานดังนี้
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกระบือขอนำเสนอสุขาดีมีความสุขไปกันเลย ข้อที่หนึ่งสะอาด ข้อที่สองเขียนหมวก ข้อที่สามสบาย ข้อที่สี่สุขลักษณะาก สวยงาม โคกระพือแฮปปี้สุขาดีมีความสุข
การดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีแผนงาน กิจกรรม ในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อสร้างทักษะชีวิต มีมาตรการป้องกันจากปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้น ทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา มีการปลูกฝัง เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เสริมสร้างประสบการณ์ เพื่อให้เกิดทักษะป้องกันภัย ให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล มีการเชิญตำรวจจากสภ.เมืองสุรินทร์มาให้ความรู้เรื่องยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า และมีการเดินรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อปรึกษาหารือ พร้อมทั้งคอยช่วยแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ มีระบบในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสนักเรียนทุกคน โดยไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้ง ด้านงบประมาณ มีการดำเนินงานจัดทำแผน เพื่อใช้ในการบริหารงานด้านงบประมาณ จัดทำระบบควบคุมการเงินและพัสดุครุภัณฑ์เป็นปัจจุบัน โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินงานบริหารงานอุดหนุนรายหัว เพื่อลดภาระผู้ปกครอง บริหารจัดสรรทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนได้อย่างเหมาะสม ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าตามหลักโภชนาการที่ดีครบ 100% มีการจัดหาสื่ออุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารงานบุคคล เนื่องจากผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกล และแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูในโรงเรียนได้รับการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการทำงานเป็นหมู่คณะ มีการวางแผนและทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบร่วมกัน ให้รางวัลสำหรับครูที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และมีความเสียสละ รวมถึงเห็นอกเห็นใจครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สูญเสียบุคคลในครอบครัวอันเป็นที่รัก ด้วยการแสดงความอาลัย และมอบเงินช่วยเหลือตามความจำเป็น มีการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และยึดผลประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ ทำให้การบริหารจัดการสถานศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษาในเครือข่ายเมืองสุรินทร์1ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ด้วยประสิทธิภาพและประสิทธิผล อีกทั้งเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์1ไม่มีเรื่องหรือข้อร้องเรียนใดๆ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น และผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ของเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์1 จากทั้งหมดที่ได้รับชมและรับฟังมานั้น คือการดำเนินงานของเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์1ในโอกาสนี้ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ของเครือข่ายเมืองสุรินทร์1ทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ อุทิศทั้งแรงกายและแรงใจ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ